ด้านคณะกรรมาธิการศาสนา เผยว่าเตรียมเร่งรัดให้ กสทช.คุมเข้มรายการงมงาย ห้ามมีในช่องปกติและทางช่องออนไลน์ พร้อมกับขอให้พิธีกรรายการช่องส่องผีนะคะมาขอขมา ยืนยันว่าชาวจังหวัดนครราชสีมาพร้อมให้อภัย และรับรองความปลอดภัยของทั้งสามคนค่ะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายประเสริฐ จันรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการพื้นที่บริเวณลานอนุสาวรีย์และกราบไหว้สักการะท้าวสุรนารี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงกรณีช่องส่องผีที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
โดยนายประเสริฐนะคะให้สัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมกรณีรายการช่องส่องผีเนี่ยก็ได้มีการเสนอข้อมูลบิดเบือนประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเป็นการลบหลู่แล้วก็ดูหมิ่นท้าวสุรนารีและนางสาวบุญเหลือว่าเป็นการทำลายความรู้สึกของลูกหลานย่าโมและก็ประชาชนทั่วประเทศที่ให้ความเคารพและศรัทธาตนในฐานะเป็นสสตัวแทนของชาวโคราชก็นำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมาธิการแล้วก็มีมติในเบื้องต้นดังนี้ค่ะ
หนึ่งนะคะก็คือคณะผู้จัดทำรายการซึ่งมีพิธีกรสามคนจะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการทำพิธีขอขมาลาโทษต่อหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อนุสรณ์สถานนางสาวบุญเหลือและวัดศาลาลอย และควรรีบเดินทางมาทำพิธีขอขมาลาโทษด้วยตนเองค่ะ สองค่ะสิ่งที่ทำให้ชาวจังหวัดนครราชสีมาเกิดความไม่พอใจ พิธีกรจะต้องขอโทษต่อหน้าสาธารณชนเพื่อให้ชาวโคราชให้อภัยสาม แม้รายการช่องส่องผีได้ถูกถอดออกจากผังรายการ แต่ก็ได้เปลี่ยนช่องทางนำเสนอทาง YouTube รายการลักษณะนี้ก็ไม่ควรสมควรที่จะมานำเสนอนะคะ เนื่องจากช่อง YouTube ก็เป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่ไร้พรมแดน ไม่สามารถควบคุมได้ทั่วถึง จึงอาจทำให้ประชาชนเกิดความสับสนและไม่เข้าใจในเนื้อหาประวัติศาสตร์ที่เป็นข้อเท็จจริงได้ค่ะ
สี่ค่ะคณะกรรมาธิการศาสนานะคะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยกสทช.ที่มีอำนาจหน้าที่ควบคุมผังรายการให้เพิ่มความเข้มข้นในข้อกฎหมายเพื่อตรวจสอบคัดกรองรายการที่มีคุณภาพและสาระประโยชน์หากมีรายการหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่องมงายจะต้องมีมาตรการเข้มงวดและต่อไปจะต้องไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกนอกจากนี้นะคะยังได้เชิญกองทุนสื่อสร้างสรรค์มาช่วยกำกับดูแลร่วมกันไม่ให้มีรายการที่เป็นภัยทำลายสังคมค่ะ
โคราชอย่างนี้นะครับว่า กรณีมี สถานีรายการช่องสถานีช่องหนึ่งช่องส่องผีเนี่ย ได้ออกมาทำรายการที่วัดศาลาลอยเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย โดยมีการออกอากาศที่แสดงถึงการลบหลู่ แล้วก็บิดเบือนประวัติศาสตร์ ของคุณย่าโมและคุณหญิงบุญเหลือ ในข้อนี้เองเนี่ย ผมเรียนว่าผมเองในฐานะที่เป็นกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมประจำสภาผู้แทนราษฎร และเป็นสสนครราชสีมาเนี่ย ผมได้นำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการ แล้วก็ต้องเรียนว่านะครับ ขณะนี้นั้น ได้มีมติในเบื้องต้นออกมา สามสี่ เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่ง คณะผู้จัดทำรายการเนี่ยซึ่งเป็นพิธีกรทั้งสามท่านเนี่ย ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการทำพิธีขอโทษ ต่อหน้า อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีและคุณหญิงบุญเหลือนะครับผมใช้คำว่าทำพิธีขอขมานะครับเพราะตอนที่ท่านได้เดินทางมาทำรายการนี่ท่านก็เดินทางมาด้วยตัวเอง ที่วัดศาลาลอยเมื่อท่านสำนึกผิด ท่านก็ควรจะเดินทางมากราบทำพิธีขอขมาลาโทษ ต่อหน้าอนุสาวรีย์ของ คุณหญิงโมแล้วก็คุณย่าบุญเหลือนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่อง ที่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมานั้น ไม่พอใจนะครับเรื่องนี้ คณะผู้จัดทำพิธีกรทั้งสามท่านควรจะขอโทษ พี่น้องชาวโคราชต่อสาธารณะ นะครับท่านจะทำวิธีใดก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องเป็นการสาธารณะที่ให้พี่น้องคนโคราชนี่ ได้รู้สึกถึงการให้อภัยนะครับ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องของช่องรายการนี้ผมทราบมาว่า ช่องรายการนี้ได้ถอดออกจากรายการที่สถานีปกติเขาได้ทำรายการเท่านั้นยังไม่พอครับ ทราบว่าเขาจะเอารายการไปทำใน YouTube สิ่งเหล่านี้ผมว่าการทำรายการอย่างนี้เนี่ยแม้กระทั่งใน YouTube นี่ก็ไม่สมควร นะครับการทำใน YouTube นี่เป็นโลกไร้พรมแดนแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ยิ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความไม่เข้าใจมากขึ้น
ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามนะคะก็ยังระบุเพิ่มเติมค่ะว่าขณะนี้ชาวจังหวัดนครราชสีมาได้รวมพลังกันปกป้องเกียรติศักดิ์แล้วก็ศักดิ์ศรีของชาววีรสตรีอย่างเต็มที่นะคะขอให้พิธีกรรายการช่องส่องผีทั้งสามคนเนี่ยได้เดินทางมาทำพิธีขอขมาลาโทษโดยด่วนภายใน สามถึงเจ็ด วันชาวจังหวัดนครราชสีมาก็ให้อภัยได้ง่ายนะคะเมื่อยอมรับผิดแล้วนะคะก็ขอขมาแล้วก็ยินดีจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแล้วก็ไม่มีการสร้างความวุ่นวายอย่างแน่นอนค่ะ